The enemy's here.
ล้ม
ปั๊มปั๊มปั๊ม
Give my shield to recharge.
ล้มตาย
Whole squad taken out.
นะอย่ามาทำรอยน้อง
อ่าครบไอ้เหี้ย
See.
โอ้
Off the mic. I'm spotted.
ใครนี่ใครนี่ โอเคตาย
Tango spotted.
กูดูหลังให้มันดีกว่า
กูดูอยู่เหมือนกัน
เอาวอชแบก
Enemy in sight. Forget that.
Enemy. They're not close.
ครับ ไปช่วยไปช่วย
โหเกาะแดงนะ
Help me please please.
เอาอะไรเอาอะไร
Shield. Wow.
Smoke out. Make it two. Mayday, mayday. I'm grounded. Hold tight. I got your back.
ชุบชุบชุบ
Focusing on me. Recharging shield.
กูจะแบงกูจะแบง
มาแล้วมาแล้ว
กูแบงแล้วแบงแล้ว
Painless is waiting.
เกาะแตกเกาะแตก เจ็บมาก
ล้มล้มล้ม
เกาะทองเกาะทอง
ชิวชิวชิว ชิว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 
อยู่นี่อยู่นี่
แป๊บแป๊บแป๊บ พี่หนึ่งอ่ะพี่หนึ่ง
Double timing it.
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย สัตว์สองตัว อันนี้หมดเลยสองตัว
Right here.
แบงแอนฮอริซอน
เยี่ย
Reloading.
เพลนอกเพลนอก ทัดทัดหลังโลกกูได้ โอเค
มันเปิดร้านหน้านี่นั่น
อ่าโอเค
Looks like we have enemies here.
Heard that.
ใช่ไหมวะ มันดังฝั่งเนี้ย
ข้างล่างไหม ข้างในข้างใน แบงก่อแตก เลดเลดก่อแตกเลดก่อแตกเลดล้ม สวยสวย
Another hooligan's down.
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
And a sense of self-preservation.
มาขึ้นมาละ
Reload.
อยู่ไม่ได้ละ
กูอ้อมกูอ้อม
Give my shields a recharge.
อ้อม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 
Healing. Watch my back.
อืมมันจะสู้อะไรปืนสองกระบอกแล้ว
I'm in.
<laughs> บนเครื่อง
Work your magic.
go go
Hold on. I'm healing.
บนเครื่องก็ได้สัตว์ <laughs> คน
แก๊สแก๊สแก๊ส
แก๊สแก๊สแก๊ส
Let's head that way.
เฮ้ยข้างบนยิงกันข้างบนยิง
มีคนข้างบน
Spotted a live one out there.
ลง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 
Enemy activity that way.
Oscar Mike. Giving him the chin. Recharging my Hostile. Danger close.
เนื้อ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  ล้ม
อันตีให้อันตีให้
หลังกล่องมีหลังกล่องมี หลังกล่องกอฟ้ากอฟ้า
Reloading. Oscar Mike.
สิบสาม
ก็แตกก็แตก ข้างหลังยิงข้างหลังยิง
รู้แล้วรู้
ต้องเล่นปืนหน่อย
ไม่ครับเหรอ
อะไรนี่ เห็นไหม
เห็น
<laughs> What the f มีคนครับมีคนครับ
We've got a bad guy. They're close.
Perfect.
เราขอขาวนะ
บัวขาว แกไม่รอดแน่
เปิดแล้ว
โอ้ขอม่วงขอม่วง
These will pierce them.
Enemy spotted. Oscar Mike. Spotted. Shields recharging.
Let's see what I can unearth here. I broke an enemy shield. Reloading. Well, it seems we have an enemy
ไปช่วยแบ่งได้ช่วยแบ่งได้
They're focusing on me. My shield is enemy in my face.
ข้างบน ตัว
ยังไม่ลงเลย
เออ
อ่ะหมดแล้ว
เหลือตัวเดียว
Shield.
Enemy here.
Oh my god, net server bro. Sir.
อุ้ย
ก่อแตก
เดี๋ยวกูขึ้นแล้วบนแป๊บนะ
โอ้มันเติมก่อนแล้วอ่ะ
มีเหรอโอ้ยระวัง
ใครตายวะ
ตาย
สวยสวย เฮ้ยใครเนี่ย
เขาตะลิงขึ้นมาตะลิงขึ้นมาไปตะลิงนู้นไปตะลิงนู้น
ไม่มีไม่มี โอ้
ก็แตกก็แตก
ฆ่ามัน มันอยู่ที่กูอยู่ที่กูมันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากู อ่ะในนี้ยิงกันว่ะ เพิ่งจบเลยเพิ่งจบเลย
เข้าเข้าเล่นในเล่นในเล่นในก่อนเล่นในก่อน
ตัวล่างนี่ตัวล่างนี่ คิบบี้คิบบี้ คอแตก
ท็อปท็อปมึงจะตายมึงจะตาย
กูเข้าในบ้านละ ต้องดูหลัง
ระวังข้างหลังจะเล่นอ่ะท็อปไปซ้ายดีกว่าไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
เออ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา follow me follow me ไปซ้าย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 มีบาร์ไอตี้มีมีเกเบอร์
ฟิลมายังนี่กูยิงเข้าไป โอเคมาแล้วมาแล้ว
มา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 ด่วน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 
ไอ้เหี้ยไม่มีแบตแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรกูมีที่กูมี
โอเค
มันชิวมันชิวมันชิวมันเฮดมันเฮดชิว ท็อปมาที่กูมาเข้ามาที่กูให้ดุบอยู่ให้ดุบดู
ดู can you watch that นั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว
ดาวดาว
โอ้ควันเฮีย
เออสวยท็อป
สวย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 เย็ดแม่
โดนปะ
เอาไว้ร้องไม่โดนมันจะไม่โดนนะ มันจะตื้นไป แบงแบงแอบอยู่อะแบงอยู่แอบแบบโปรอยู่ เราเราโถมไม่จบเลยไหม
เออกูแป๊บนึงแป๊บนึง
ฟิลหามุมอยู่กูกูโถม
ท็อปมาอยู่มาดูฝั่งขวากูหน่อยมาดูฝั่งขวากูหน่อยเดี๋ยวกูยิงไอ้เหี้ยเนี้ย
กูกูจะเล่นตีนี้ละกูจะเล่นตีนี้มันจะตายหมดละ
โอเคโอเคโอเคเล่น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 
ขอแตกขอแตก ล้มล้มล้มเหลือตัวเดียวโอเคครบ นี่ตรงนี้ กลับไปตรงนี้ตรงนี้ ด้านหลังเห็นได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอค่อยเล่นเรื่อยๆเรื่อยๆ เชี่ยแม่งเอ้ยท็อปเออคิวไปคิวไปไล่มัน
อยู่หลังรถ ฮะฝั่งนั้นมีเหรอ
ระวังระวังระวัง
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้วละ
อ่าเราเราเล่นนี้นะมาเล่นนี้มาเล่นนี้มาเล่นนี้ เล่นที่กูเล่นที่กู เล่นที่กูเล่นกูโอเคโอเคเล่นนี้เล่นนี้เล่นนี้ ไปไปขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวกูวิ่งตามไปวิ่งตามไป
ต้องเติมต้องเติม
โอเค
เติมตัวละ ถึงนี้แล้วคิดแล้ว
มันขึ้นแล้วมันวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โลบ้าก็แตกตรงนี้ เดี๋ยวกูเล่นในตัวใกล้
เอาโลบ้าก่อน
เอาตัวนี้ก่อนไหมมันใกล้กว่า
โอเคโอเคโอเค
ควันเพ
โลบ้าวิ่ง
โลบ้าเลย ทางสะดวกแล้วทางสะดวกแล้ว ก็แตกก็แตก
เอาโลบ้าเลยโลบ้าเลย
ล้มล้มล้ม
ปล่อยปล่อยปล่อยล้มเลยปล่อยเลย แบงเอาแบงเอา อ่ะที่กูที่กูอีแวกอีแวก
ลงไป
ทันปะ
ไม่ทันว่ะ เดี๋ยวกูต้องเติมแล้วเออ
เล่นได้ขึ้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 นได้ก่อนได้ขึ้นได้ก่อนได้ ขึ้นแล้วโดดลงมาขึ้นแล้วโดดลงมา แบงมันมีสองอันอ่ะแบงสองอันอ่ะ โอเคสวย
อ๋อ มานี่ได้นะ
โอเคโอเคบินเลยเหรอไม่ต้องบินก็ได้มั้งรอรอเล่นรอเล่นโอเคโอเคโอเค
ไม่ไม่บินกูไม่บิน กูไม่มีไลท์ว่ะ
อ่ารูดรูดล่างรูดล่างได้รูดล่างได้
เชียไม่มีไลท์ว่ะมีมีไหมตรงนั้น
เอ่อ ท็อปอย่าเพิ่งอย่ารีบท็อปอย่ารีบท็อปรีบ มันเหลือสามเติร์ดได้เติร์ดได้เติร์ดได้เติร์ด
มันอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
อยู่ไหนปิ๊งกันหน่อย
แบงก่อแตกไปตัวนึงเมื่อกี้
ถอยมาถอยมาถอยมา หลังกูโดนกูโดนดังยิง
กิบบี้ ค่ายหานี่ก่อนตัวเดียวตัวเดียว
โอเคโอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามาดุด
มันโดมมันโดมกูต้องเติมแล้ว
โอเคโอเคอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันลงมาแล้วมันลงมาล่างนี้แล้ว
รอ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 ให้มันยิงกันก่อนให้มันยิงกันก่อนไม่ต้องรีบท็อปท็อปอย่าอย่าอย่าออกไปเกินอย่าออกไปเกิน
มันมันดันกูมันดันกู
โอเคกูอยู่กูอยู่นี่กูอยู่นี่ ต่อแตก ไอ้เหี้ยเอ้ยเสือไปเอ้ยหลังหลัง ระวังระวังระวัง อ่าขึ้นขึ้นบนขึ้นบนมันติมันติมันติโอเคโอเค
มันบอมบาดมันบอมบาด รอฝั่งนี้รอฝั่งนี้ สวยไม่โดนไม่โดน
เอาเราเล่นเล่นเล่นหลังรถเล่นหลังรถเล่นหลังรถมีมีที่โคบมีที่โคบ
ได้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 
โอเคโอเคมีมี ท็อปมีคนตรงนั้นมีคน
เฮ้ยฟิวโดนฟิวโดน
ไม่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 เราเล่นเราเล่นเราเล่นให้มันยิงกันก่อนให้มันยิงกันก่อน ให้มันยิงกันก่อนเราเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ท็อปเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้
กิบบี้กิบบี้ตัวเดียว
ดาวดาว
ล้ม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 เหลือวอเหลือวอ
เอาเอามันเอามันเอามันเข้าเลยเข้าโค้งกัน
เอ้ยเอ้ยไอฟิวฟิวฟิว
คอแตก
ก็แตกตาย
หลับสลับสลับ
โอ้โหไม่มีกระสุน
คอแตก
กูมาหลังรถกูมาหลังรถ เฮ้ยแคทลิสก่อแตกแล้วอะ แคทลิสล้มแคทลิสล้ม
อุ้ยเฮีย ท็อปตัวเดียวจะตายจะตายเล่นเลยเล่นเลย ตัวนี้สวย
โอเค
เย็ดแม่
โอ้ จี จี